สวัสดีครับ ผมเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้พามาชมอีกหนึ่งผลงานชุดครัวปูนที่ผมได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วครับ ไปชมกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับ อีกหนึ่งผลงานครับ ชุดครัวตัว ไอ สองฝั่งครับ ฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนี้ครับ ตัว ไอ สองด้านนะครับ ด้านนี้ที่เห็นเป็นช่องนี้เตรียมไว้สำหรับตัวเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้านะครับ เป็นโครงปูนแข็งแรงนะครับ วางเครื่องอบผ้าได้สบายเลยครับตัวนี้เตรียมหน้างานไว้สำหรับให้ช่างของบริษัทเข้ามาติดตั้ง ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็น มีช่องสวิตช์นะครับ มี มีก๊อกนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ก็ตัวโครงสร้างปูนตัวนี้ผมจบงานด้วยการ เจียมุม สี่สิบห้า นะครับ ก็ ครับสวยงามนะครับ มุม สี่สิบห้า ตรงนี้ก็เว้นไว้สำหรับตู้เย็นนะครับ ต่อไปก็มาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ ด้านนี้เป็น ตัว I เหมือนกันขนาดอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรนะครับ ติดตั้งตัว เตาแก๊สเครื่องดูดควัน สิงค์ล้างจาน ตู้แขวนหน้าบานนะครับ แล้วก็ เพิ่มงานพวกระบบไฟนะครับ ก็ปูกระเบื้องทั้งห้องนะครับ หลังนี้คือผมปูกระเบื้องทั้งห้องเลยนะครับ ปูรอบทั้งห้องเลยนะครับ ครับตัวตู้แขวนนี่เป็น โครงเป็นไม้จริงนะครับ แล้วก็พ่นสี สีนี่คือพ่นได้ตามเฉดสีของ ที โอ เอ นะครับ ลูกค้าชอบสีไหนก็ ส่งรหัสโค้ดมาแล้วเราก็พ่นตามสีที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตู้แขวนครับ ตู้แขวนตัวนี้ก็อยากนำเสนอเลยครับนี่ ครับพอดี มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยากจะมี ความจานด้วยก็เป็นดีไซน์แบบนี้ไปให้นะครับ มี ความจานไว้ในตู้เลย แล้วก็ข้างบนก็วางพวกแก้วหรือว่าของสูงได้ครับ ตู้แขวนนี่ก็ติด ชิดฝ้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบานคู่นะครับ มีชั้นให้นะครับ ปรับระดับได้นะครับ ไม่ได้ตายตัวนะครับ ครับ ก็ดูหน้าบานข้างล่างนะครับ ครับตัวนี้สำหรับใส่ถังแก๊สนะครับ เตรียมสายมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับถัดมาก็หน้าบานคู่นะครับ มีชั้นหินให้ครับ ชั้นหินชั้นใส่พวกของหนักๆได้นะครับ ใส่กระทะหม้อได้นะครับ ถัดมาเป็นลิ้นชักเล็กครับ ไว้สำหรับวางของกระจุกกระจิกเล็กน้อย ถัดมาลิ้นชักสามชั้นครับ ข้างบนมีขาใส่ช้อนให้นะครับ ตรงกลางก็แล้วแต่จัดสรรเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ชั้นล่างครับ ถัดมาก็ตัวนี้ของซิงก์ก็ตัวตรงซิงก์ก็ตรงซิงก์แล้วก็ตรงถังแก๊สนี่จะฉลุเป็นช่องเพื่อที่จะระบายอากาศนะครับ ครับ ตัวห้องครัวชุดนี้นะครับ คือผมทำการรื้อของเก่าออกด้วยนะครับ รื้อของเก่าแล้วก็ทำขึ้นให้ใหม่นะครับ ก็อ่ะลืมตู้แขวนด้านนี้ ตู้แขวนด้านนี้จะดีไซน์เก๋ขึ้นหน่อยจะเป็นแบบบานยก ครับค้างได้ ครับ ก็สำหรับชุดครัวชุดนี้ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชุดครัวชุดนี้ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ